สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้คำสั่งต่อไปนะครับ คำสั่งที่ใช้ในการเขียนรูปต่อไปคือคำสั่ง Polygon นะครับ หรือคำสั่งที่ใช้ในการเขียนรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ตัวอย่างที่ใช้ทดลองคือหัวข้อ สี่จุดหนึ่ง นะครับ การเขียนรูปห้าเหลี่ยมแบบ Inscribe นะครับ อยู่ภายในจุดศูนย์กลางที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อย นะครับ มีรัศมี หกสิบ เริ่มกันเลยนะครับ ไปที่นะครับคำสั่ง Polygon นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นที่ Command Line นะครับ บอกให้เรากำหนดจำนวนด้านที่ต้องการเขียน ซึ่งในโจทย์นะครับ ต้องการเขียนรูปห้าเหลี่ยมหรือ ห้า ด้าน เพราะฉะนั้นก็ป้อนเลข ห้า ลงไปนะครับ พิมพ์ ห้า พิมพ์ ห้า นะครับ กด Enter ครับ จากนั้นนะครับที่ Command Line จะให้กำหนดพิกัดจุดศูนย์กลางนะครับของรูปหลายเหลี่ยมหรือ Polygon ที่เราต้องการสร้างนะครับ ซึ่งจุดศูนย์กลางในที่นี้นะครับ ก็คือจุดศูนย์กลางวงกลมจำลองนะครับ ที่ AutoCAD จะจำลองขึ้นมาภายในตัว AutoCAD เอง เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับแล้วก็กำหนดลงไปนะครับ ตามโจทย์กำหนดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คือค่าของ x นะครับ ตามแนวแกนนอนนะครับ นับไป หนึ่งร้อยยี่สิบหน่วยนะครับ หรือ สิบสอง ช่องนั่นเองนะครับ เพราะว่าจุดกริดหรือตารางที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ช่องละ สิบ หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะนับไป สิบสอง ช่องก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา นั่นคือพิกัดของแกน y แกน y ที่โจทย์กำหนดคือ หนึ่งร้อย ก็แสดงว่านับขึ้นไป สิบ ช่องนะครับ จุดตัดกันระหว่าง x หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ y หนึ่งร้อย นั่นคือจุดศูนย์กลางนะครับ ป้อนเสร็จกด enter นะครับ จากนั้นนะครับ Command Line จะให้เราเลือกว่าจะสร้างรูปห้าเหลี่ยมภายในวงกลมหรือภายนอกวงกลมนะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะเลือกภายในวงกลมคือ inscribe ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ โดยพิมพ์ตัว i หรือไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ เพราะว่าในวงเล็บตอนนี้หา default เป็นค่า i เราสามารถกด enter ผ่านได้เลยนะครับ enter จากนั้นนะครับ ที่ command line ให้เรากำหนดรัศมีซึ่งรัศมีกำหนด หกสิบ หน่วยนะครับ เราก็ป้อน หกสิบ หน่วยลงไปนะครับ ป้อน หกสิบ แล้ว enter นะครับ จากนั้นกดเพื่อจะได้เห็นภาพนะครับ เห็นรูปที่เราสร้างขึ้นให้กดไปที่เมนูบาร์เมนูบาร์ซูมนะครับ แล้วก็กดตรง zoom all นะครับ ก็จะเห็นรูปนะครับ ห้าเหลี่ยมที่เราสร้างนะครับ ต่อไปเราจะมาทำข้อ สอง ต่อเลยนะครับ สี่จุดสอง ต่อเลยนะครับ ก็คือการสร้างรูปห้าเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนกัน ต่างกันตรงที่รูปห้าเหลี่ยมที่จะสร้าง ในข้อ สี่จุดสอง นี้นะครับ จะเป็นรูปห้าเหลี่ยมที่สร้างภายนอกวงกลมจำลองนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ไปที่คำสั่ง Polygon จากนั้นพิมพ์ ห้า หรือไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ เพราะว่าในวงเล็บ default เป็นเลข ห้า ไว้แล้วนะครับ เพราะ เพราะว่าเราเพิ่งสร้างไปนะครับ สามารถกด enter ผ่านได้เลย จากนั้นนะครับ ป้อนพิกัดจุดศูนย์กลางของวงกลมจำลองนะครับ ก็พิกัดเดิมนะครับ คือ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คอมมานะครับ y เท่ากับ y เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ กด enter นะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาเลือกว่าจะสร้างรูปห้าเหลี่ยม ภายในหรือภายนอก ซึ่งข้อ สี่จุดสอง นี้เป็นภายนอกคือตัว C นะครับ ก็พิมพ์ตัว C นะครับ ตัว C ตรงนี้นะครับ กด enter ตัว C ย่อมาจาก circumscribe นะครับ คือภายนอกวงกลมนั่นเอง กด C แล้ว enter เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ป้อนรัศมีต่อนะครับ ก็คือรัศมีเท่าเดิมครับ หกสิบ ครับ enter ครับ จะได้รูปห้าเหลี่ยมนะครับ ที่ ครอบ ข้อที่ สี่จุดหนึ่ง ไว้นะครับ เพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนวงกลมที่มีรัศมี หกสิบ จุดและมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันกับรูปห้าเหลี่ยมนี้นะครับ เพื่อเราจะได้มองภาพออกนะครับ ก่อนอื่นขอ เปลี่ยนสีเป็นสีให้เห็นชัดหน่อยนะครับ ผมจะสร้างให้ดูนะครับ จะป้อนพิกัดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ จุดศูนย์กลาง คอมมา หนึ่งร้อย นะครับ จุดเดียวกันเลยนะครับ จากนั้นรัศมีจะป้อน หกสิบ นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างการสร้างรูปห้าเหลี่ยม โดยการ กำหนดให้สร้างภายในวงกลมนะครับ กับอีกการสร้างรูปห้าเหลี่ยมให้สร้างภายนอกวงกลมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ขอลองฝึกดูนะครับ